Hello. Good day, student. I am Teacher Kungnang. Today I will teach subject Health and Physical Education. Health and Physical Education หรือวิชาสุขศึกษานั่นเองนะคะ ใน topic ระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ Student, are you ready? Okay, let's start now. อ่ะโอเคค่ะ student เรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยนะคะ topic ที่จะเรียนวันนี้คือ ระบบไหลเวียนโลหิตนะคะสำหรับ student grade sixเนาะอ่ะมาดูนะคะ ระบบไหลเวียนโลหิตคืออะไร ระบบไหลเวียนโลหิตนะคะคือ ระบบที่ร่างกายของเราต้องการสารอาหาร และแก๊สออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆ และต้องขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียออกจากร่างกาย เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ มีการเจริญเติบโตและมีพัฒนาการด้านต่างๆ อย่างสมวัย ซึ่งการลำเลียงแก๊สออกซิเจน สารอาหาร และของเสียภายในร่างกายของเรา เป็นหน้าที่ของระบบไหลเวียนโลหิตค่ะ อวัยวะที่สำคัญในระบบไหลเวียนโลหิต อวัยวะที่สำคัญในระบบไหลเวียนโลหิตมีดังนี้ อ่านี่จะเป็น mind mapping นะคะ หรือแผนผังของอวัยวะที่สำคัญในระบบไหลเวียนโลหิต อวัยวะส่วนที่หนึ่งได้แก่ หัวใจนะคะ และอวัยวะส่วนที่สองได้แก่ เส้นเลือดหรือหลอดเลือด และอวัยวะส่วนที่สามได้แก่ เลือดนั่นเองค่ะ อ่าต่อมานะคะ หัวใจ หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดที่มีแก๊สออกซิเจน และสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โดยการบีบตัวทำให้เกิดแรงดัน ให้เลือดเคลื่อนที่ไปยังอวัยวะต่างๆ ได้ทั่วถึง และส่งเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปฟอกที่ปอด ซึ่งภายในหัวใจจะแบ่งเป็นสี่ห้องดังนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็น picture นะคะของหัวใจแต่ละห้องเนาะ อ่ะ เราจะมาดูห้องแรกเลยนะคะ โอเค หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนขวานะคะ มีหน้าที่รับเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายส่งไปยังหัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องบนขวาจะรับเลือดและส่งต่อไปยังหัวใจห้องล่างขวานะคะ ต่อมาหัวใจห้องบนซ้าย มีหน้าที่รับเลือดที่ฟอกแล้วจากปอดและส่งให้หัวใจห้องล่างซ้ายนะคะ เหมือนกันนะคะ หัวใจห้องบนซ้ายก็จะรับเลือดนะคะ แล้วส่งไปให้ที่หัวใจห้องล่างซ้าย ต่อมาหัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้ายมีหน้าที่รับเลือดจากหัวใจห้องบนซ้ายแล้วสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อ่าห้องล่างซ้ายนะคะ รับเลือดจากห้องบนซ้ายแล้วสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ สุดท้ายหัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างขวานะคะ มีหน้าที่รับเลือดจากหัวใจห้องบนขวา และส่งไปฟอกที่ปอดนะคะ หัวใจห้องบนขวาจะรับรับเลือดจากส่วนต่างๆ แล้วก็ส่งไปที่หัวใจห้องล่างขวา ส่วนหัวใจห้องบนซ้ายนะคะ จะรับเลือดที่ฟอกแล้ว แล้วส่งไปยังหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะอ่ะต่อมาดูเส้นเลือดหรือหลอดเลือดนะคะ เส้นเลือดหรือหลอดเลือดเป็นอวัยวะที่มีอยู่ทั่วร่างกายของเรา เป็นท่อที่นำเลือดจากหัวใจไปยังอวัยวะส่วนต่างๆ และนำเลือดจากส่วนต่างๆ กลับเข้าสู่หัวใจ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามชนิดดังนี้ เส้นเลือดหรือหลอดเลือดนะคะ อ่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือหลอดเลือดแดงนะคะ ชนิดที่สองคือหลอดเลือดดำ และชนิดสุดท้ายคือหลอดเลือดฝอยนะคะ เส้นเลือดหรือหลอดเลือดจะแบ่งออกเป็นสามชนิดก็คือหนึ่งหลอดเลือดแดง สองหลอดเลือดดำ และสามหลอดเลือดฝอยนะคะ เราจะมาดูชนิดแรกกันก่อนเลย หลอดเลือดแดงนะคะ มีหน้าที่นำเลือดแดงที่สูบฉีดออกจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้นะคะเป็นภาพนะคะของหลอดเลือดแดง อ่าต่อไป next ค่ะ ชนิดที่สอง หลอดเลือดดำ หลอดเลือดดำมีหน้าที่นำเลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับเข้าสู่หัวใจ นะคะ หลอดเลือดแดงจะส่งเลือดมายังส่วนต่างๆของร่างกาย แต่หลอดเลือดดำจะ นำเลือดดำจากส่วนต่างๆนะคะ กลับเข้ามาสู่ที่หัวใจนะคะ จะสลับกันเนาะหน้าที่การทำงานนะคะ ในร่างกายของเราไม่ใช่มีเฉพาะเลือดสีแดงเท่านั้นนะคะ อ่ะเราจะมาดูภาพกันเลย นี่นะคะ จะเป็นภาพของหลอดเลือดดำนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนหลอดเลือดแดงเลยนะคะ ต่อไปหลอดเลือดฝอย หลอดเลือดฝอยมีหน้าที่นำเลือดจากหลอดเลือดแดงไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วนำเลือดดำจากส่วนต่างๆกลับ สู่หลอดเลือดดำ นะคะ หลอดเลือดฝอยจะมีสองหน้าที่ก็คือนำเลือดจากหลอดเลือดแดงไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วนำเลือดดำจากส่วนต่างๆกลับเข้าสู่หลอดเลือดดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ อ่าดูนะคะ เปรียบเทียบทั้งสามหลอดเลือดเลยนะคะ ด้านฝั่งด้านนี้จะเป็นหลอดเลือดแดงนะคะ จะมีหลอดเลือด เลือดแดงเล็กและหลอดเลือดแดง ธรรมดาปกตินะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็จะมีหลอดเลือดดำเล็กแล้วก็หลอดเลือดดำนะคะ ตรงกลางที่เชื่อมระหว่างนี้ก็จะเป็นหลอดเลือดฝอยนะคะ จะมีเป็นหลอดเลือดเล็กๆนะคะ อ่ามาดูความหมายของเลือด เลือดเป็นของเหลวที่อยู่ในหลอดเลือด มีหน้าที่ลำเลียงสารอาหารและแก๊สออกซิเจนค่ะ เพื่อไปเลี้ยงเนื้อเยื่อส่วนต่างๆในร่างกาย ในเลือดมีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้ อ่ะเลือดนะคะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สามชนิดเหมือนกันนะคะ ชนิดแรกคือ เม็ดเลือดแดง เลือดจะแบ่งออกเป็นหนึ่งเม็ดเลือดแดง สอง เกล็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดจะเป็นเล็กๆ และสุดท้ายนะคะ เม็ดเลือดขาว อ่าสรุปเนาะเลือดแบ่งออกเป็นสาม ชนิดได้แก่หนึ่งเม็ดเลือดแดงสองเม็ดเลือดขาวและสามเกล็ดเลือดค่ะ เม็ดเลือดแดงนะคะ มีลักษณะเป็นรูปกลม แบนตรงกลาง มีขนาดเล็ก มีปริมาณมากที่สุดในจำนวนของเม็ดเลือด ทำหน้าที่ลำเลียงแก๊สออกซิเจนและสารอาหารไปยังเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อ่านี่เป็นภาพนะคะของ เม็ดเลือดแดงนะคะ student จะเห็นเนี่ยเป็นรูปกลมแบนนะคะ และตรงกลางเห็นไหมตรงกลางเป็นบุบเป็นแบนลงไปนะคะ จะมีเยอะที่สุดนะคะ ปริมาณมากที่สุดนะคะ ในจำนวนของเม็ดเลือดทั้งหมดเนาะ ต่อมาเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวมีลักษณะรูปร่างกลม เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดง โดยจะทำหน้าที่ต่อต้านและทำลายเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ เม็ดเลือดขาวนะคะ อ่ามาดูภาพนี้นะคะ จะเป็นเม็ดเลือดขาวนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนะคะ เหมือนเป็น อ่าคล้ายๆเม็ดโฟมนะเล็กๆนะคะ ที่รวมตัวกันแล้วเป็นก้อนใหญ่นะคะ ตัวนี้ทำหน้าที่ต่อต้านและทำลายเชื้อโรคและ อ่าหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะคะ ที่จะเข้าสู่ร่างกาย สุดท้ายเกล็ดเลือด เกล็ดเลือดนะคะ มีรูปร่างเป็นรูปไข่และแบน มีขนาดเล็กมาก ทำหน้าที่ช่วยให้เลือดแข็งตัว เมื่อเลือดไหลออกสู่ภายนอกร่างกายนะคะ เมื่อมีเลือดไหลนะคะ ตัวนี้แหละตัวเกล็ดเลือดนี่แหละจะช่วยให้เลือดแข็งตัวนะคะ และก็ไม่ไหลออกมามากเนาะ อ่านี่ก็จะเป็นเกล็ดเลือดนะคะ เล็กๆนะคะ เป็นรูปไข่และมีแบนขนาดเล็กมากนะคะ ก็คือเล็กที่สุดนะคะ เล็กกว่าเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวค่ะ อ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ finish class แล้วนะคะ อ่า student นะคะ ให้ student นะคะ อ่าเรียนรู้ได้จากคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ teacher จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะให้ student เรียนรู้ใน อ่าหนังสือเรียนควบคู่ไปกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ teacher หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับ student นะคะ โอเคค่ะ goodbye.